เขาจะไม่ยอมเสียคุณไป สวัสดีค่ะทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ เห็นหัวข้อที่ออมโปรยไว้ให้นะคะ ถ้ารู้สึกมันมีแรงดึงดูดกดเข้ามาดู แปลว่าพลังงานเราซิงก์กันแล้วในระดับหนึ่งนะนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ออมแรนดอมขึ้นมาได้ในวันนี้ออมมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีการพยายามสู้นะคะ พยายามสู้พยายามไฟท์เพื่อที่จะ ให้ได้ไปต่อนะคะ เพียงแต่ความสัมพันธ์นี้มันมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนที่แบบ มันมีมันมีการเอาชนะกัน มันมีทิฐิมานะกันนะคะ มันก็เลยทำให้มีการสู้เพื่อที่พยายามจะได้ไปต่อกันก็จริง แต่มันก็แอบแบบ เอาชนะกันอยู่ในที แอบมีทิฐิมานะกันอยู่ในทีนะคะ ซึ่งถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันคุ้นๆ มันเข้าเขานะคะ ก็พลังงานเราก็จูนกันเข้าไปอีกนะ เรามาดูลัคนาราศีกันบ้างดีกว่านะคะ ที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องนะกับคลิปในวันนี้นะคะ มีชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็มีไพ่ชาววันพุธ คนเกิดวันพุธขึ้นมาตรงนี้นะ โอเคนะคะ แล้วอย่างที่อมบอกไปอะนะว่าความสัมพันธ์มันเป็นเป็นประมาณนี้มันไม่ชัดเจนแน่นอน แต่ว่ามันดูเหมือนพยายามอะแล้วถ้าถามว่านะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือไพ่มันขึ้นมาบอกว่า เหมือนกับเขาก็เป็นคนฉลาดคนหนึ่งนะ แล้วก็เรียนรู้อยู่เป็นรู้เขารู้เรา เผลอๆเขาอาจจะรู้จักคุณ ดีก็ได้ดีพอกว่าที่คุณจะรู้จักตัวเองก็ได้นะ The Magician คือเป็นคนที่ฉลาดอะแล้วก็รู้จัก เขาเขารู้จักทางหนีทีไล่หรือว่าแบบ เรียนรู้สถานการณ์ได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วออมมองว่าจริงๆเขาก็ชอบคุณนะมีใจนั่นแหละ เออเขาก็มีใจเขาก็ชอบคุณก็ไม่ใช่ว่าแบบไม่ได้มีความรู้สึกให้เลยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพียงแต่ก็นิดนึงเขาคือเขาก็มีความเป็นตัวของตัวเองอยู่เนาะ ออมก็เลยมองว่าสิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะไม่ได้ปล่อยคุณไปหรอก คุณอาจจะเห็นเขามาส่องส่องด้อมด้อมมองมองส่องส่องคุณ นะคะ หรือว่าถ้าเกิดคุณไม่รู้เขาอาจจะเอาดวงคุณไปเช็คไพ่ดูหมอบ้างเล่น pick a deck pick a card บ้างก็เป็นไปได้เช่นกัน หรือว่าหรือไม่ก็แค่มาส่องส่อง นะคะ แล้วก็ไอ้ความเป็นตัวของตัวเองของเขาอะมันเลยทำให้เขาดูไม่ได้จะทำอะไรเยอะ นึกออกไหมเขาก็แบบ เขาก็ถือดาบรออยู่นะ แล้วก็แบบออกแนว ฉันก็แบบเป็นตัวของฉันเองอะเออฉันก็ไม่จะไม่ได้ว่ายอมสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปแม้จะชอบคุณนะคะ แล้วเขาก็จริงๆเขาก็รู้ว่าต้องทำยังไง เออแต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะไม่ยอมเสียนะคือคือความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละ นะคะเอาว่าเขาน่าจะออกแนวแบบ รออ่ะเออถ้าเกิดถ้าเกิดสถานการณ์นี้นะ คุณกับเขา เอ่อออกแนวเงียบคุยน้อยอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าแบบไม่ค่อยอยากตอบแชทมีการตีตัวออกห่างอะไรเงี้ย เอาว่าเขาก็จะรอนะคะ ก็คือยังรอดูสถานการณ์อยู่นะคะ มาส่องส่องอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเนี่ยป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกันนะ คือแบบมันไม่ใช่ว่าแบบมาตีตัวออกห่างไม่ได้ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเอามาว่าคุณก็จะเห็นเขาดูแบบ เขาก็ดูไม่ได้ไม่ได้หวานอะไรมากเนาะก็ดูเป็นตัวของตัวเองก็ดูปกติ เออ ก็ดูเป็นตัวของตัวเองแบบปกติอะแต่ว่าคุณก็จะสังเกตได้ว่าเขาก็ยังประคับประคองคุณอยู่ นะคะก็ไม่ได้ว่าจะปล่อยคุณทิ้งขว้างไปไหนคือก็ไม่ได้ปล่อยคุณแต่ว่าออมก็ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยคือมันมีอะไรที่มันเป็นโลกสองใบหรือเปล่าเออคุณเป็นมีโลกสองใบเขามีโลกสองใบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วความสัมพันธ์มันเลยต้องไปช้าๆไหมอะไรเงี้ย คุณก็จะเห็นเขาเออยังดูประคับประคองอยู่เนาะเออประคับประคองแบบก็เป็นตัวตัวเองอะก็ดูไม่ได้ว่าจะยอมคุณอะไรมากมายนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อความจากเขากันบ้างเนาะเขาบอกว่าเขาหวังว่าคุณจะเข้าใจนะว่าเขาว่าเหมือนกับ ให้เขาเรียกว่าเขาเอาการมีส่วนร่วมในครอบครัวมาเป็นหลักเลยเช่นถ้าเกิดคุณกับเขาเป็นแฟนกันน่ะเขาก็อยากให้คุณรู้ว่าการมีส่วนร่วมในครอบครัวมันสำคัญมาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณกับเขา ต่อให้เป็นแฟนหรือไม่ใช่แฟนอ่ะแต่เขามีครอบครัวที่เขาแบบให้ความสำคัญน่ะ เออเช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ยเขาก็อยากให้คุณเข้าใจไงว่าเฮ้ยตัวเขาเองก็แบบเป็นคนที่เอาแบบเอาครอบครัวมาเป็นหลักนะเอาญาติพี่น้องเขามาเป็นหลักนะแต่ถ้าเลวร้ายสุดคือเขามีคู่มีแฟนแล้วเขาก็อยากจะให้คุณเข้าใจอะว่าเออเขาเอาครอบครัวเอาแฟนตัวจริงของเขาเป็นหลักนะอยากให้คุณเข้าใจจริงๆว่าเขาว่ายึดถือการมีส่วนร่วมระหว่างกันในครอบครัวมากๆนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คุณต้องเอาไปแปลเอาด้วยนะว่าคุณกับเขาเป็นแฟนกันหรือยังเป็นครอบครัวเดียวกันหรือยังนะคะ ใบที่สองนะเขาบอกว่าซึ่งเขาต้องการความมั่นคงปลอดภัยแสดงว่าเขาว่ามองว่าครอบครัวเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขาร่วมหัวจมท้ายกันแล้วเป็นแฟนตัวจริงเขาอยากให้คุณรู้ค่ะว่า ครอบครัวเนี่ยคือสำคัญที่สุดเพราะมันเป็นพื้นที่ที่มั่นคงและปลอดภัย นะคะเออเพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าเขาก็แอบอาจจะแบบแอบเรียกร้องคุณอยู่เงียบๆก็ได้ไหมว่า ถ้าเราเป็นแฟนกันถ้าเราคบกันน่ะ ครอบครัวมันจะต้องมั่นคงมันต้องปลอดภัยนะเธอนะคะซึ่งตัวเขาเองนะคะก็อยากจะบอกคุณนะคะว่าเขาเองก็ยังแบบ มองหาอะไรที่มันดูลึกลับซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะเช่น เออสมมุติว่าคุณกับเขาเป็นแฟนกันแล้วแต่มันจืดอะสมมตินะมันจืด นะมันมันน่าเบื่อ นะคะเขาก็อาจจะยังต้องการ อะไรที่แบบมัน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 เขาเรียกว่ามันดูแบบมีเสน่ห์ลึกลับซับซ้อนบ้างอะเออมัน นะคะกรณีถ้าคุณกับเขาแบบน่าเบื่อจริงๆความสัมพันธ์น่าเบื่ออย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะไม่ได้เป็นแฟนกับ คือไม่ได้คบกันจริงจังอ่ะ คุณน่ะอาจจะยังมีความท้าทายอะไรบางอย่างก็ได้ที่เขารู้สึกนะคะว่าเฮ้ยมันก็ยังดูน่าลุ้นเนาะเออหรือมันก็ยังมีแบบ เขาเรียกว่ายังดูน่าผจญภัยยังน่าท้าทายยังน่าไขว่คว้าอยู่นะมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาอะยังไม่ได้อยากจะปล่อยหรือยังไม่ได้อยากจะเสียคุณไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเขาหวังเป็นอย่างมากๆเลยว่าความฝันของเขาจะเป็นจริงอ่ะอืม คือยังไงเช่นถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันจืดน่าเบื่อเขาก็หวังว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรที่แบบ ให้มันมีเสน่ห์น่าค้นหามากขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้บอกว่ามันน่าเบื่ออะคนที่ดูคลิปเนี้ยบอกว่าไม่ไม่หมอออมมันไม่ได้น่าเบื่อนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าเขาก็หวังเป็นอย่างยิ่งเนาะว่าวันหนึ่งจะพิชิตใจคุณได้ก็ได้นะคุณเป็นความท้าทายคุณดูลึกลับน่าค้นหาเขาก็หวังเอ้ยว่าวันหนึ่งอาจจะแบบ ได้ได้พิชิตอ่า สิ่งที่แบบ น่าค้นหานั้นอะไรเงี้ยนะเอออาจจะได้รู้จักอะไรคุณมากขึ้นกว่านี้ไปอีกอะไรเงี้ยก็ได้ไงนะคะ อีกใบหนึ่งเขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณอย่างลึกซึ้งเลยนะคะกรณีที่แบบอย่างที่บอกอะ แบบมันอยู่ห่างกันมันเงียบคุยน้อยมันตีตัวออกห่างกันอะไรเงี้ยนะคะหรือรักทางไกลก็ได้นะเออเขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณแบบลึกซึ้งเลยเนาะมันเป็นความรู้สึกดีฟนะคะที่มีให้กับคุณนะคะ แล้วก็ใต้สำรับเขาบอกว่าเขามองหาช่วงเวลาดีๆ เพื่อที่จะแบบได้ระลึกอดีตกันอยู่นะเออเนี่ยออมก็เลยมองว่า ออมก็เลยตีความไปว่าจริงๆเขาไม่ได้อยากจะปล่อยคุณไปไงเออเขาก็ยังรอดูจังหวะโอกาสเวลานะคะที่แบบ เราจะได้มาระลึกความหลังกัน นะคะก็คิดถึงคุณแบบลึกซึ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออนะคะก็อันนี้ก็น่าจะเป็นทั้งหมดทั้งมวลที่เขาฝากออมมาสื่อคุณนะเอาล่ะใครสนใจนะคะจุดเทียนปีใหม่พรุ่งนี้จะจุดแล้วสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันยี่สิบห้าใครอยากจุดเทียนปีใหม่กับหมอออมนะคะสองสองสองนะคะอาจารย์จะจุดให้เราวันที่สามสิบเอ็ดธันวาแต่ต้องติดต่อล่วงหน้าพยายามติดต่อมาก่อนห้าโมงเย็นของวันที่สามสิบเอ็ดนะเดี๋ยวไม่ทันเพราะมันเป็นเทียนแฮนด์เมดปั้นมือไงจุดเพื่ออะไรเพื่อให้เราอยู่ดีมีสุขนะคะเพื่อให้เรามีเสน่ห์เมตตามหานิยมเทวดาเหล่าองค์เทพทั้งหลายก็จะรักเมตตาเรานะคะเหมือนกับเราได้รับพรจากองค์เทพเทวดาเลยนะเพราะนั้นใครสนใจลองดูใต้คลิปนี้ได้เลยรายละเอียดอยู่ตรงนั้นนะคะออมแปะไว้ให้หมดแล้วแหละนะคะก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะเป็นสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีอะไรไม่ดีนะคะอันนี้คือปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผลลัพธ์ได้ไม่เกินกรรมนะคะผลลัพธ์ไม่เกินบุญธรรมกรรมแต่งของตัวคุณนะคะแต่ว่ามันปลอดภัยไงเออมันก็น่าจุดแล้ว ค่าบูชาก็ไม่ได้แพงมากนะคะใครสนใจอยากจุดเทียนปีใหม่กับหมอออมก็ติดต่อมาแล้วกันเนาะขอดูรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย